อ่ะ
เอา ข้าวมา
เอาเอาพวกของนี้ไปแล้วก็คันหนึ่งน้ำตามไปคือบอกพาเขาไปดูจุดไหนก็ได้จะได้นั่น
เดี๋ยวผมขอขอรูปเดี๋ยวเผื่อลูกบ้านเขาถามว่ามาจากไหน
ครับครับครับเอาเลย
น้องได้ป่ะไป ไปยืนกัน ร่วมร่วมช่วยกัน
นี่นะ ให้เห็นตรงนี้ด้วยก็ได้
ค่ายเพลงออกเสียงให้เห็นตรงนี้ด้วยโอเค นะครับหนึ่งสองสาม โอเค อ่าลูกเดี๋ยวลูกลูกยาวลูกนึงอ่ะ หนึ่งสองสาม
ยังไม่ค่อยสันทัดสื่อเท่าไหร่หรอกผม อ่ะ
แปด
ให้ก็ให้รู้เฉยให้คนที่เขาร่วมบริจาคมาช่วย กี่ชุดนะพี่สองฮะแปด สี่หกเจ็ด
อันนี้ถุงนี้ไม่
สี่
ไม่มีไม่มีแมส หรือว่าเป็นเป็นน้ำ
เป็นบางถุงครับเอาที่มีแมสไปก็ได้ อันนี้มีแมสไปก็ได้ แมสหมดก็มีบางบางถุง
โอเค ไม่มีแมสเยอะนะเนี่ย
สี่
นะ
ทั้งหมดแปดนะ
สี่ถุงใช่ไหม งั้นเอาเอาที่มีแมสไปกันก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาน้ำเข้าไปข้างหน้าแพ็คหนึ่ง
ครับ
สองไอ้สองแพ็คได้เดี๋ยวหันอีกไป
สอง
เดี๋ยวพี่หันตามไปเลย
สาม
เดี๋ยวตอนถ่ายรูปให้ให้ให้เห็นหน้าพี่ด้วย ให้เห็นหน้า พี่อ่ะ เดี๋ยวผมจะถ่ายถ่ายรูปเราส่งมาให้ไอ้ไอ้ล่ามเนี่ย
อันนี้อันนี้ชุดนี้พี่ชุดนี้มีอันนี้มีแมส
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีป่ะ
มีมีอันนั้นชุดนี้มี
อ๋อนั่นไม่มีหรอ
ไม่มี
โอเค
มาเอาชุดอันไม่มี
อันนี้เช็คดูด้วยนะพี่
อันก็ไม่มีอ่ะ หมดหมดไปนะเดี๋ยวน้ำอ่า
ครบแล้วนะ ครบยังครับพี่
ครบแล้วแปดแล้วครบแล้วแปดแล้ว
เดี๋ยวน้ำ
คือถ้าเกิดว่าบ้านไหนเขา เขาปฏิเสธเราก็ให้ให้บ้านที่ที่ที่ติดหลังสุดนะ
ใช่ใช่ให้เขาที่
อ่า เมื่อเมื่อสองวันก่อนมีมีหลังหนึ่งหนึ่ง หนึ่งทับหกที่ล่าสุด
ที่เขาเดือดร้อนจริงก็ให้เขาไป
อ่า บางบ้านเขาจะไอ้นี่หน่อยอีอีโก้เขาสูง
ครับปล่อยเขา
น้ำ
ประมาณแบบว่า
เราไม่บังคับเขา เราให้ก็คือให้
ก็ ให้เฉพาะคนที่เขาต้องการนะเนาะ
ครับ สองสี่หก
น้ำกี่แพ็ค
แปดแพ็ค สองรอบก็ได้ สองสามรอบนะ
ให้น้ำผมสองแพ็ค เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวเขาวิ่งมาก็ได้ไปดูจุดก่อน
ผมเพิ่งไปฉีดเข็มสองมาเมื่อสองวันก่อน
ผมรอให้ประชาชนคนสุดท้ายฉีดเสร็จก่อนผมเพิ่งจะฉีด อยู่อยู่เป็นเพื่อนชาวบ้านเขาก่อน
อันนี้ไงทางน้องสาวผมเอาชื่อชื่อผมไปเข้าบริษัททัวร์ไง
อ๋อ
ก็เลยได้ได้โควต้าตรงนั้น
ผมผมบ่ายเบี่ยงมาตลอด รอให้ คนไทยฉีดครบทุกคนก่อน ผมถึงจะฉีด ฝากพี่วินนะครับฝากพี่วินเป็นธุระให้ด้วยแล้วกันนะครับมีใครตรงไหนรู้ตรงไหนมาได้เลยพี่นะ เอาไปช่วยเขาหน่อยผม
เดี๋ยวผมจะบอกบอกข่าวให้
ครับครับฝากบอกเขาไปด้วย มีเยอะน้ำเรามีตั้ง
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยววันอาทิตย์ผมก็ไปหลงหลงก็เปิดเนี่ย
เยอะอยู่
ไปโรงพยาบาล
อืม ครับตรงตรงไหนที่เขาต้องการให้ฉีดตรงไหนที่จะฉีดบอกผมเลย
ของอยู่ในบ้านผม เพียบเลย อ่า
ฉีดฆ่าเชื้อเนี่ยเดี๋ยวไปฉีดให้
นี่ อ๋อฆ่าเชื้อโอ้ยฆ่าเชื้อใช่ไหม
ครับ
ผมเดี๋ยวผมบอกเลยแม่งอะไรเชี่ยจริงๆนะพูดถึง
เดี๋ยวไปฉีดให้
แหมถ้าพูดถึงเทศบาลนี่สุดยอดจริง
พูดมาเลยพูดมาเลยเนี่ยจะได้รู้กันผมด่าไปเทศบาลหนึ่งแล้ววันนี้เมื่อวาน
ผมด่าจนมันมันเลิกเลิกไอ้ไอ้เนี่ยเลิกไปไป ไอ้ไอ้บริจาคอ่ะ มันคิดได้ยังไงไปบริจาคไปไปขอบริจาคเหี้ยประชาชนเดือดร้อนตายห่า
อืม อืม
ยังบ้าไหม
ได้ข่าวว่าคนที่โดนกักตัวก็โดนด่าด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ มาที่นี่มาขอมาขอไอ้ ยอดผมผม
อืม
แล้วแล้วแล้วผมบอกว่า คนคนแรกอะทำไมคุณถึงไม่ไม่มาเอาอะไรมาหรือเปล่าเอายาไอ้ไอ้นั่นอะเป็นแผงอะยาไอ้
อ่าพาราเหรอ
ไม่ใช่ไอ้พาราส่วนหนึ่งไอ้
ฟ้า ฟ้าทลายโจรน่ะ
ไม่ใช่
ฟ้าทลายโจร มาแปดแผง
อืม
ผมถามว่าฟ้าทลายโจรต้องคนที่เขาเขาเป็นตอนนี้ถูกไหมเขาเขาหายแล้วแล้วคุณจะเอามาให้เขาทำไม
เขาเป็นใช่ อืม ตอนที่เป็นตอนนี้ถ้าถ้าเขาขาดพระโจรก็บอกผมผมมีอยู่
นี่
ถ้าเขาขาดนะนะ
ผมเพิ่ง ของ
อ่า
เต็มบ้านผมหมดแหละ วัน
อ่าโอเค
วันเอ่อวันวันอาทิตย์นี่แหละผมผมไป
ครับ ครับฝากเป็นธุระหน่อยครับขาดเหลืออะไรก็บอกพวกฟ้าทลายโจรก็มี
ฟ้าฟ้าทลายโจรฟ้าทลายโจรต้องบ้านบ้านนี้บ้านคนที่ที่เขาเขาเป็นอ่ะ
อ่า
อ่าแต่ว่าหนึ่งหนึ่งทั้งหกเขาได้แล้ว
ลองถามเขาดูครับเขาได้ยังถ้าไม่ได้ได้เขาวิ่งมาเอาก็ได้
ได้แล้วได้แล้ววันนั้นเขามาให้แปดแผงผมก็เขาเก็บไว้แล้วก็ให้บ้านที่
ครับ โอเค
บ้านที่เพิ่งเป็นอ่ะ
โอเคครับผมครับผม
บ้านที่เขาหายแล้วเอาให้เขาทำไมนะ
เออใช่ แล้วผมมีสูตรยาที่มันรักษาได้ด้วยมันต้องไปซื้อร้านขายยาเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะซื้อผม
พี่พี่ช่วยกันพี่ช่วยกัน
ผมจะให้หลังไปซื้อตัวอย่างมา มันมียาที่รักษาได้อยู่ครับ
ของผมยิ่งยิ่งทางโน้นน่ะโรงพยาบาลโรงพยาบาลนครปฐมก็ไหลไหลมากิ่งก้านอำเภออยู่เนี่ย
ยาร้านขายยานี่แหละ อ่าโอเคอ่ะ
ไหลมาหมดแล้วเมื่อเช้าหลวงพ่อเพิ่ง ทำข้าวกล่องไปสามร้อย
ครับ ผมอยากได้เต็นท์ตอนเนี้ยพอจะยืมเต็นท์วัดหรืออะไรได้ไหมผมจะตั้งตรงนี้
โอ้ต้องโอ้แล้ววัดตอนนี้เข้ายากด้วย
แดด นั่นแหละ เอาวัดก็ติดมันเยอะไหมเหรอได้ข่าวเมื่อเช้านี่
ใช่
ผมอยากจะได้เต็นท์เนี่ยเต็นท์ใครที่พอไม่ได้ใช้ค่าแค่ผมมันรื้อยากไงเต็นท์มันเบา ผมจะเอาตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวให้เอาของไปบริจาคตรงนี้ให้เขา จะได้ หลบแดดหลบฝนเวลาเขามาเอาน้ำยาฆ่าเชื้อด้วย
ทีมงานจ่าบอยเจบีนะครับ
โอเคอ่ะฝากพี่บินแล้วกัน
เต็นเต็นท์เข้ายากเลย
มีจ่าบอยเจบีนะครับ
อ๋ออืม
มอบของนะครับ
ครับอ่ะฝากด้วยครับผม
งาน